พ่อชราอดอยากมาหาลูกชายแต่สิ่งที่เขาได้รับกลับไม่ใช่ความอบอุ่นอย่างที่คิด คำปฏิเสธแสนเย็นชาทำให้หัวใจเขาสะเทือนแล้วความจริงเบื้องหลังเรื่องนี้คืออะไร อย่าพลาดดูจนจบเพื่อค้นหาความลับที่ซ่อนอยู่ในครอบครัวนี้ ข้าวหมดแล้วกลับไปซะ พ่อชราหิวโซไปหาลูกชายทั้งสองแต่กลับได้รับคำปฏิเสธที่แสนเลือดเย็น สายลมเย็นพัดผ่านใบไม้แห้งที่ปลิวว่อนบนพื้นดินแข็ง ฝุ่นคลุ้งลอยในแสงอาทิตย์ยามเย็นที่สาดลอดช่องไม้ผุ ชายชราเดินโซซัดโซเซ เสื้อผ้าขาดวิ่นเปื้อนโคลน ท้องร้องครวญคราง แต่ดวงตายังคงเปล่งประกายแห่งความหวัง เขามาถึงหน้าบ้านลูกชายคนโต บ้านสองชั้นหลังใหญ่ทาสีขาวสะอาด กลิ่นอาหารลอยออกมาจากในครัว กลิ่นข้าวหอมกะเพราหมูและซุปใส ชายชราเคาะประตูเบา หาหะ เสียงฝีเท้าดังใกล้เข้ามา ลูกชายเปิดประตูมองด้วยสีหน้าไม่ยินดี พ่อมาทำไมตอนนี้เขาถามเสียงห้วน พ่อหิวไม่มีข้าวกินแล้วชายชราตอบเสียงสั่น เขายื่นมือออกไปเบาๆเหมือนขอความเมตตา ลูกชายหันกลับเข้าไปในบ้าน ชายชรารอหัวใจเต้นแรงด้วยความคาดหวัง ไม่กี่วินาทีต่อมา ประตูกลับถูกปิดลงต่อหน้าเขา เสียงกลอนล็อกดังชัดเจน และประโยคสุดท้ายดังลอดออกมาว่า ข้าวหมดแล้วกลับไปซะ ชายชรายืนนิ่ง ลมหายใจติดขัด มือที่สั่นไหวหยุดกลางอากาศ ดวงตาเริ่มพร่า เขาหันหลังกลับ เดินต่อไปอย่างช้า หาหะ เท้าเปลือยเหยียบลงบนก้อนหินเย็นเฉียบ เขามาถึงหน้าบ้านลูกชายคนเล็ก บ้านหลังนี้เล็กกว่าแต่อบอุ่น มีแสงไฟลอดม่านหน้าต่าง เสียงหัวเราะของเด็กเล็กดังออกมา เขาเคาะประตูเบา หาหะ เสียงฝีเท้าดังออกมาอย่างรวดเร็ว ลูกชายคนเล็กเปิดประตูมองพ่อด้วยสายตาอึ้งงัน พ่อทำไมถึงมาที่นี่ พ่อหิวข้าวหมดไม่มีใครให้พ่อกินเลย ลูกชายมองไปด้านใน เสียงจานขูดกับกระทะยังคงดัง กลิ่นข้าวสวยหอมกรุ่นโชยมาแตะจมูก ชายชรามองเข้าไป เห็นโต๊ะอาหารวางเต็มด้วยกับข้าว แต่ลูกชายกลับพูดเบาๆว่า วันนี้พอดีไม่มีเหลือเลยพ่อไว้วันหน้านะ ชายชราก้าวถอยหลัง ริมฝีปากสั่น ขาของเขาอ่อนแรง เขาหมุนตัวช้า หาหะ เดินกลับเข้าสู่ความมืด เงาของเขาค่อยๆจางหายใต้แสงไฟข้างถนนที่สั่นไหว เสียงลมหวิวพัดผ่านใบไม้แห้งอีกครั้ง เขาหยุดเดิน หันกลับไปมองบ้านทั้งสองหลัง เสียงท้องร้องอีกครั้ง ดังในความเงียบรอบตัว เขาก้มลงมองมือเปล่าของตนเอง ดินดำติดอยู่เต็มฝ่ามือ เขาเดินไปยังชายป่าใกล้ถนน ที่ที่เขาเคยนั่งพักในวัยหนุ่ม แสงจันทร์เริ่มลอยขึ้นเหนือยอดไม้ เสียงหมาเห่าไกล หาหะ เสียงกิ่งไม้แห้งหักใต้ฝ่าเท้า กลิ่นดินเปียกลอยเข้าจมูก เขาทรุดตัวลงข้างพุ่มไม้ สายตาจ้องมองไปยังความว่างเปล่า มือข้างหนึ่งคว้าเศษผ้าในกระเป๋าเสื้อ ผืนนั้นคือผ้าอ้อมของลูกชาย ที่เขาเคยใช้ห่อตัวเมื่อตอนเกิดใหม่ เขายกมันขึ้นแนบอก มือเริ่มสั่นหนักขึ้น เสียงหนึ่งดังขึ้นในหัวของเขา เสียงที่ไม่ใช่ของลูก ไม่ใช่ของเขาเอง แต่เป็นเสียงของความว่างเปล่าที่เริ่มพูดกับเขาเสียงนั้นกระซิบเบาในหัวของเขา เหมือนมาจากใต้ดิน เหมือนเสียงของดินเองที่พูด ไม่มีใครเหลือให้เจ้าแล้ว ไม่มีโต๊ะอาหารไม่มีรอยยิ้มไม่มีความอบอุ่น หัวใจชายชราเต้นแรง เขาหายใจถี่ เหมือนอากาศรอบตัวเริ่มหนาแน่น เขาหันมองรอบตัว ทุกอย่างเงียบ แม้แต่ลมก็หยุดพัด เงาต้นไม้โยกเบา หาหะ เหมือนสิ่งมีชีวิตที่จับจ้องเขาอยู่ แสงจันทร์สาดส่องตรงใบหน้าของเขา เผยให้เห็นน้ำตาเก่าแห้งกรังบนแก้ม เสียงท้องร้องอีกครั้ง แต่คราวนี้แหลมสูง เหมือนไม่ใช่ของมนุษย์ เขาชะงัก มือที่จับผ้าเริ่มกำแน่น เสียงกรอบแกรบดังจากหลังพุ่มไม้ เขาหันขวับ ดวงตาเบิกกว้าง เงาดำบางอย่างโผล่ขึ้นจากเงาไม้ สูง ผอม ร่างเปลือยเปล่าแต่เต็มไปด้วยเส้นเลือดดำปูดโปน ใบหน้าซีดเซียวไม่มีปากไม่มีตา แต่กลับจ้องมองเขาได้อย่างแน่ชัด ชายชราขยับตัวถอย แต่ขาไม่ยอมขยับ เหมือนถูกตรึงด้วยความกลัว เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจน ถ้าลูกไม่เลี้ยงเจ้าเจ้าจะเลี้ยงข้าแทนได้หรือไม่ ชายชราไม่ตอบ ริมฝีปากสั่นเทา ร่างกายเริ่มเย็นเฉียบ เงาดำค่อยๆขยับเข้ามาใกล้ ทุกก้าวของมันทำให้พื้นดินใต้เท้าสั่นสะเทือน กลิ่นเน่าหืนแทรกเข้าจมูก กลิ่นที่ชายชราเคยได้กลิ่น ในวันที่ภรรยาเขาตาย เขาหอบหายใจ มือกอดผ้าแน่น เงานั้นยื่นมือออกมา นิ้วยาวเหมือนรากไม้ แหลมและเย็นจัด ชายชราหลับตา แต่เสียงหนึ่งในใจตะโกน เสียงของความเป็นพ่อ เสียงที่ไม่เคยยอมแพ้แม้แต่ในคืนที่หนาวที่สุด เขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง จ้องไปที่เงาดำนั้น เขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง จ้องไปที่เงาดำนั้น ลมหายใจช้าแต่หนัก หัวใจเต้นแรงจนได้ยินในหู ข้าไม่ใช่เหยื่อ เขาพูดเสียงเบาแต่หนักแน่น ข้ายังเป็นพ่อ เงานั้นหยุดชะงัก เหมือนกำลังฟัง มือที่ยื่นออกมาค้างกลางอากาศ เสียงกระซิบเงียบไปชั่วขณะ ชายชราพยายามลุกขึ้น แม้ขาจะสั่น แม้ร่างกายจะอ่อนแรง แต่เขายืนขึ้นได้ ยืนขึ้นต่อหน้าความมืดที่คืบคลาน แสงจันทร์กระทบใบหน้าเหี่ยวย่นของเขา แววตาเต็มไปด้วยอะไรบางอย่าง ไม่ใช่ความกลัว ไม่ใช่ความหิว แต่เป็นความตั้งใจที่แน่วแน่ เงาดำขยับอีกครั้ง ช้าลง เหมือนลังเล เหมือนกำลังถอย แต่ทันใดนั้น เสียงแตกของกิ่งไม้ดังจากอีกด้าน ชายชราหันขวับ มีอีกเงาหนึ่ง ใหญ่กว่า มืดกว่า โผล่ออกมาจากเงาป่า สองเงายืนล้อมเขาไว้ ความเย็นเริ่มแทรกเข้าสู่กระดูก เสียงกระซิบเริ่มดังพร้อมกัน เหมือนพันเสียงผู้ซ้อนกัน ลูกของเจ้าไม่รับเจ้าแล้ว เจ้าถูกลืมแล้ว แต่เราจะไม่ลืมเจ้า ชายชราเริ่มหายใจถี่ ดวงตาสั่นไหว ภาพลูกชายทั้งสองแล่นเข้ามาในหัว ใบหน้าเย็นชา คำพูดห่างเหิน เสียงประตูปิดใส่หน้า เขาทรุดลงกับพื้นอีกครั้ง เงาทั้งสองค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ เหมือนเตรียมกลืนกินร่างเขา เหมือนจะดึงเขาเข้าสู่โลกที่ไม่มีใครหวนกลับมาได้ เขาหลับตา ปล่อยให้เสียงทั้งหมดหายไป ในใจมีเพียงภาพของโต๊ะเล็ก หาหะ ข้าวหนึ่งถ้วย มือเล็กๆของลูกชายที่เคยยื่นมาให้เขากิน เขากระซิบเสียงแผ่ว พ่อให้อภัย ทันใดนั้น เสียงหนึ่งแทรกเข้ามา ไม่ใช่เสียงกระซิบ ไม่ใช่เสียงปีศาจ แต่เป็นเสียงของเด็กคนหนึ่ง เบาแผ่วแต่ชัดเจน ปู่อยู่ตรงนี้เหรอ ชายชราลืมตาอีกครั้ง เงาทั้งสองชะงัก สายลมเปลี่ยนทิศ อากาศเริ่มอุ่นขึ้นเล็กน้อย เสียงเท้าเล็กๆวิ่งมาจากทางถนน และเงาเล็กๆโผล่ออกมาจากความมืด และเงาเล็กๆโผล่ออกมาจากความมืด เด็กชายอายุราว7 ขวบ สวมเสื้อยืดเก่า หาหะ ถือกล่องข้าวในมือเล็กๆของเขา ดวงตากลมใสจ้องมองชายชราที่นั่งสุดอยู่ ไม่มีความกลัว มีเพียงความห่วงใย แม่บอกว่าปู่คงยังไม่ได้กินข้าว ผมแอบเอามาให้ เงาดำทั้งสองเริ่มสั่นไหว เหมือนถูกบางสิ่งต้านทาน กลิ่นอุ่นของข้าวร้อนกระจายออกมา หอมกรุ่นจนตัดผ่านกลิ่นเน่าเก่าแห่งความสิ้นหวัง เด็กชายค่อยๆยื่นกล่องข้าวมา มือเล็กนั้นมั่นคง ไม่หวาดหวั่นต่อเงาอสูรที่ล้อมรอบ ชายชรามองกล่องข้าว กลิ่นคุ้นเคย ไข่เจียวกับน้ำปลาพริก เหมือนเมื่อหลายสิบปีก่อน วันที่เขาเคยทำให้ลูกกิน น้ำตาไหลลงแก้มอย่างช้า หาหะ เขายื่นมือออกไป มือสั่นๆแต่กล่องข้าวเบา หาหะ สัมผัสได้ถึงไออุ่นจริง หาหะ ไม่ใช่ภาพหลอน ไม่ใช่ความฝัน เงาดำคำรามในลำคอ เสียงนั้นดังแต่ไร้พลัง พวกมันค่อยๆ ถอยหลัง ราวกับถูกแสงบางอย่างผลักไส เด็กชายยังคงยิ้ม กินก่อนนะครับปู่เดี๋ยวแม่จะตามมา ชายชราสั่นไหว แต่ไม่ใช่ด้วยความกลัวอีกต่อไป หัวใจเริ่มเต้นอย่างมีจังหวะ มือที่เย็นชากลับอุ่นขึ้นทีละน้อย เขาเปิดกล่องข้าว กลิ่นไข่เจียวหอมอบอวล เงาดำสองตนหายไปในเงาป่า เหลือเพียงความเงียบสงบ ชายชราตักข้าวเข้าปากคำแรก ร้อนเล็กน้อย เค็มพอดี น้ำตาอุ่นๆไหลลงพร้อมรอยยิ้มบาง หาหะ เขาไม่ได้พูดอะไร แต่ในใจ ทุกอย่างเงียบสงบ เหมือนได้กลับบ้านเสียงแมลงกลางคืนเริ่มดังขึ้นรอบ หาหะ ลมหวนอ่อนๆพัดผ่านใบไม้ กลิ่นดินหอมชื้นหลังฝนเริ่มแตะจมูก ชายชรานั่งอยู่ข้างหลาน เด็กชายใช้ใบไม้ใหญ่ปัดฝุ่นจากชายเสื้อปู่ แล้วนั่งลงเงียบๆข้างกัน ไม่มีคำพูด มีเพียงความเข้าใจผ่านสายตา กล่องข้าวค่อยๆ ว่างเปล่า ชายชรากินช้า หาหะ ทุกคำเหมือนตอกย้ำว่าเขายังมีค่า ยังมีคนที่มองเห็นเขา เขาหันไปมองเด็กชาย มือน้อยจับแขนเขาแน่น ปู่หนาวไหม ชายชราส่ายหน้า แต่เด็กก็ถอดเสื้อคลุมบางๆของตัวเองออก คลุมให้เขาอย่างไม่ลังเล เงามืดในป่าหายไปหมดแล้ว มีเพียงแสงจันทร์ส่องผ่านเรือนยอดไม้ ทิ้งลวดลายสวยงามบนพื้นดิน เสียงรถเครื่องเล็กๆดังใกล้เข้ามา ไฟหน้ารถกระพริบจากถนนลูกรัง ผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งลงมา ใบหน้าตกใจแต่เต็มไปด้วยน้ำตา พ่อหนูขอโทษหนูเพิ่งรู้ว่าเขาไล่พ่อไป ชายชรามองหน้าเธอ เธอคุกเข่าลงกอดเขาแน่น มือที่เคยสั่นของเขาลูบหลังเธอเบา หาหะ ไม่มีคำตำหนิ มีแต่ความเงียบที่เต็มไปด้วยการให้อภัย เด็กชายเงยหน้ามองทั้งสอง ยิ้มเล็กๆปรากฏขึ้นบนใบหน้า ผู้หญิงลุกขึ้น ประคองแขนพ่อ กลับบ้านเถอะพ่อหนูกับหลานจะดูแลพ่อเอง ชายชราพยักหน้า ลุกขึ้นช้า หาหะ ขาอ่อนแรงแต่หัวใจมั่นคง พวกเขาเดินกลับไปด้วยกัน ใต้แสงจันทร์ที่ค่อยๆลอยขึ้นสูง ทิ้งรอยเท้าไว้บนดินเปียก รอยเท้าที่ไม่เดียวดายอีกต่อไป พวกเขาเดินเคียงกันช้า หาหะ เด็กชายถือกล่องข้าวเปล่าไว้แน่น เสียงรองเท้าเล็กกระทบหินดังเป็นจังหวะ ชายชราเงยหน้ามองท้องฟ้า หมู่ดาวระยิบระยับเหนือยอดไม้ เย็นแต่ไม่อ้างว้างอีกแล้ว ผู้หญิงเดินอยู่ด้านข้าง มือของเธอกุมแขนพ่อแน่น ในใจมีแต่คำว่า ขอโทษ แต่เธอพูดไม่ออก ชายชราไม่พูดอะไร เพียงยิ้มจาง หาหะ ดวงตาเต็มไปด้วยความเมตตา ราวกับให้อภัยไปตั้งแต่แรก แสงไฟจากบ้านหลังเล็กเริ่มปรากฏ ส่องเป็นประกายอ่อนๆท่ามกลางความมืด ชายชราหยุดมอง บ้านหลังนี้ไม่ใหญ่ แต่อบอุ่น มีผ้าม่านลายดอกเก่า มีม้านั่งไม้หน้าประตู และมีเสียงหมาเห่าต้อนรับ หญิงสาวเปิดประตู กลิ่นข้าวสวยร้อนๆลอยออกมาอีกครั้ง โต๊ะไม้กลางบ้านปูผ้าลายสก๊อต จานเล็กๆวางเรียงรออยู่ ชายชราเดินเข้าไป ช้าๆเงียบ หาหะ ดวงตาเริ่มชุ่มน้ำอีกครั้ง แต่มันไม่ใช่น้ำตาแห่งความเจ็บปวด เขานั่งลงที่โต๊ะ เด็กชายปีนเก้าอี้นั่งข้าง หาหะ หญิงสาวนั่งฝั่งตรงข้าม เธอตักข้าวให้เขาด้วยมือที่สั่นเล็กน้อย กินให้อิ่มนะพ่อ เสียงเธอเบาแต่มั่นคง ชายชราหยิบช้อนขึ้น มือที่เคยสั่นกลับมั่นคง เขาตักข้าวคำหนึ่ง ช้า หาหะ รสชาติข้าวอุ่นนั้น คือคำว่ารักที่เขารอมาเนิ่นนาน ข้างนอกลมยังพัด แต่ในบ้าน มีเพียงความเงียบสงบ และรอยยิ้มสามคน ที่เติมเต็มซึ่งกันและกันอีกครั้งข้าวคำแล้วคำเล่าค่อยๆหายไปจากจาน แต่ความอิ่มในใจเริ่มก่อตัวขึ้นเรื่อย หาหะ ไม่ใช่เพราะอาหาร แต่เพราะสายตาของคนที่ยังห่วงใย เด็กชายหัวเราะเบา หาหะ เล่าเรื่องที่โรงเรียน เสียงใสนั้นดังก้องไปทั่วห้องเล็ก หาหะ ชายชราฟังเงียบ หาหะ ทุกคำทุกเสียงคือชีวิตที่เขาเคยคิดว่าหายไปแล้ว หญิงสาวลุกขึ้น หยิบเสื้อผ้าชุดหนึ่งที่พับไว้อย่างเรียบร้อย พ่ออาบน้ำก่อนนะหนูเตรียมน้ำอุ่นไว้ให้แล้ว น้ำเสียงเธอนุ่มนวล ไม่มีร่องรอยความแข็งกระด้างของวันก่อน ชายชราพยักหน้า ลุกขึ้นช้า หาหะ ขณะเดินผ่านเด็กชาย มือเล็กๆจับมือเหี่ยวย่นไว้แน่น ปู่จะอยู่กับเราตลอดไปใช่ไหม เสียงนั้นแผ่วเบา แต่สะเทือนถึงขั้วหัวใจ ชายชราไม่ตอบทันที เขาหยุดหันกลับมา ย่อตัวลงจนระดับสายตาเท่ากัน แล้วพูดด้วยน้ำเสียงมั่นคงที่สุดในชีวิต ถ้าเจ้าต้องการปู่จะไม่มีวันไปไหนอีก แววตาเด็กชายเปล่งประกาย เขาสวมกอดปู่อย่างแน่น มือเล็กๆนั้นอุ่น อุ่นยิ่งกว่าข้าวในกล่อง อุ่นกว่าห่มผ้าใด หาหะ หญิงสาวยืนมองภาพนั้น น้ำตาไหลเงียบๆบนแก้ม เธอรู้ว่าคืนนี้บ้านหลังนี้ กลับมามีชีวิตอีกครั้งแล้ว เสียงนาฬิกาไม้ดังติ๊กต่อ บอกเวลาที่ค่อยๆเดินไป ช้าช้าเนิบ หาหะ แต่ไม่เหงาอีกต่อไป และในเงามืดนอกหน้าต่าง ไม่มีเงาดำใดหลงเหลือ มีเพียงแสงไฟ อบอุ่น สงบ เหมือนหัวใจที่ได้กลับบ้านแล้วจริง หาหะ ชายชราเดินเข้าสู่ห้องน้ำเล็ก หาหะ ไฟสีส้มสลัวส่องผ่านผ้าม่านผืนบาง น้ำอุ่นไหลรินจากขัน ไอน้ำลอยคลุ้งรอบตัว เขาถอดเสื้อผ้าเก่า เนื้อตัวเต็มไปด้วยรอยเหี่ยวย่น แต่อบอุ่นด้วยความรู้สึกใหม่ ไม่ใช่เพียงสะอาดจากฝุ่นดิน แต่เหมือนได้ชำระใจจากความเศร้า หลังอาบน้ำเสร็จ เขาสวมเสื้อผ้านุ่มที่ลูกสาวเตรียมไว้ กลิ่นสบู่อ่อนๆปะปนกับกลิ่นผ้าแห้งใหม่ อบอวลเหมือนความทรงจำในวัยหนุ่ม เมื่อเปิดประตูออก เด็กชราก็เห็นเด็กชายกำลังหลับอยู่บนเสื่อ ข้างกายมีตุ๊กตาตัวเก่ากอดไว้แน่น ริมฝีปากยังคงมีรอยยิ้ม หญิงสาวจัดหมอนผ้าห่มให้ลูกเบา หาหะ จากนั้นจึงหันมายิ้มให้พ่อ เธอพยักหน้าไปยังเตียงไม้หลังบ้าน คืนนี้พ่อพักตรงนี้ก่อนนะคะ พรุ่งนี้ค่อยจัดห้องใหม่ให้พ่อ ชายชราพยักหน้า เดินไปนั่งบนเตียงอย่างช้า หาหะ ฟูกบางแต่สะอาด กลิ่นผ้าปูที่นอนหอมแดด เขานอนลง หายใจลึก เพดานไม้เหนือหัวเต็มไปด้วยเงาไม้ไหวไกว เสียงลมหายใจของหลานชายดังแผ่วๆอยู่ไม่ไกล เขาหลับตา หัวใจเต้นช้า สม่ำเสมอ ไม่รีบร้อน ไม่สั่นไหว และก่อนที่สติจะจางหาย เขาได้ยินเสียงหนึ่งแผ่วเบา เสียงของภรรยาในความทรงจำ ตอนนี้เจ้าไม่ต้องหิวอีกแล้ว ชายชรายิ้ม และปล่อยตัวสู่ห้วงนิทรา ที่อุ่น เหมือนอ้อมกอดของบ้านที่แท้จริงยามเช้าแรกมาถึงพร้อมเสียงนกกระจอก แสงแดดอ่อนๆสาดผ่านหน้าต่างไม้ ฝุ่นละอองลอยเคลื่อนไหวช้าๆในลำแสง ชายชราลืมตาขึ้น ดวงตาเขามองเพดานไม้เก่าอย่างเงียบงัน หัวใจยังเต้นช้าๆแต่เต็มไปด้วยพลังที่ต่างออกไป เป็นความสงบที่เขาไม่ได้รู้สึกมานาน เสียงเท้าเล็กๆดังใกล้เข้ามา ประตูเปิดเบา หาหะ เด็กชายในชุดนักเรียนยืนอยู่ตรงนั้น ปู่ตื่นหรือยังครับ ชายชรายิ้ม พยักหน้า และลุกขึ้นช้า หาหะ เด็กชายยื่นมือให้ แม่บอกว่าปู่จะไปส่งผมที่โรงเรียนวันนี้ เสียงนั้นเต็มไปด้วยความตื่นเต้น ไม่ใช่แค่เพราะโรงเรียน แต่เพราะคำว่าปู่จะไปด้วย ชายชราจับมือน้อยๆนั้นไว้ มือที่ครั้งหนึ่งเคยไม่มีใครจับ วันนี้อุ่นอย่างแท้จริง ในครัวหญิงสาวเตรียมข้าวกล่อง กลิ่นไข่เจียวลอยคลุ้งอีกครั้ง เธอหันมายิ้มให้พ่อ พ่อกินข้าวก่อนนะแล้วเดี๋ยวไปส่งหลานด้วยกัน เขาพยักหน้า นั่งลงที่โต๊ะไม้เล็ก หาหะ ที่เมื่อวานยังเป็นภาพในความฝัน วันนี้กลับกลายเป็นความจริงที่จับต้องได้ เสียงหัวเราะของเด็กชายดังขึ้น ชายชราหัวเราะตาม เสียงนั้นสดใส ไม่เหมือนวันก่อน ไม่เหมือนชีวิตเก่า ชีวิตใหม่เริ่มต้นในบ้านหลังเดิม ด้วยคนที่ไม่ใช่แค่ญาติ แต่คือครอบครัวที่ยังมีลมหายใจเดียวกัน ข้างนอกแสงอาทิตย์ส่องเต็มท้องฟ้า ไม่มีเงาดำ ไม่มีเสียงกระซิบ มีเพียงเสียงของชีวิต ที่ฟื้นคืนกลับมาอีกครั้งวันเวลาผ่านไปอย่างช้าๆแต่มั่นคง ชายชรากลับมาเดินเล่นในสวนหลังบ้าน ดอกไม้ที่เคยร้างกลับพลิบานอีกครั้ง กลิ่นหอมอ่อนๆของดอกไม้กระจายเต็มอากาศ เด็กชายวิ่งเล่นอย่างมีความสุข หัวเราะใส่ปู่ที่คอยดูแล สายตาของชายชราส่องประกายความสุข ไม่ใช่เพียงเพราะแสงแดด แต่เพราะรักแท้ที่กลับคืน หญิงสาวนั่งเย็บผ้าในมุมนั่งเล่น ใบหน้าเงยขึ้นมองปู่และลูกชาย น้ำตาไหลรินแต่เป็นน้ำตาของความหวัง ในคืนหนึ่ง เมื่อดวงจันทร์เต็มดวงส่องแสงลงมา ชายชรานั่งนิ่งที่หน้าต่าง ฟังเสียงลมหายใจของครอบครัว รู้สึกได้ว่าแม้โลกนี้จะเปลี่ยนแปลงไปมากมาย แต่ที่นี่คือบ้านที่เขาไม่เคยจากไปจริง หาหะ เสียงหัวใจที่เคยสั่นไหวด้วยความเหงา กลับกลายเป็นเสียงหัวใจที่เต้นพร้อมกัน ในความอบอุ่นของครอบครัว และในที่สุด ชายชราได้พบกับคำตอบของชีวิต ที่แท้จริงอยู่ที่การให้อภัยและรักกัน เรื่องราวของเขา ไม่ใช่เพียงเรื่องของความหิวโหย แต่เป็นเรื่องของการกลับบ้าน กลับสู่ที่ที่หัวใจรู้สึกปลอดภัยที่สุด วันเวลาผ่านไปอีกนาน ชายชราผ่านฤดูกาลทั้งสี่ ใบไม้เปลี่ยนสีร่วงโรย แต่ในใจเขาไม่เคยร่วงโรยตามไปด้วย หลานชายโตขึ้นทุกวัน เรียนรู้โลกกว้าง แต่ไม่ลืมรากเหง้าที่บ้านหลังเล็กหลังนี้ ชายชรามักนั่งเงียบๆที่ระเบียง ชมพระอาทิตย์ตกดิน คิดถึงอดีตที่เคยเจ็บปวด แต่ไม่ยอมให้ความเจ็บนั้นครอบงำ เสียงหัวเราะและความอบอุ่นเติมเต็มบ้าน กลายเป็นกำลังใจที่เขาไม่เคยคิดว่าจะได้รับอีก ทุกครั้งที่ลมพัดผ่าน เขารู้สึกเหมือนได้ยินเสียงลูกชายทั้งสอง แม้พวกเขาจะไม่ได้กลับมา แต่หัวใจเขาก็ไม่เคยพรากจากกันจริง หาหะ เพราะในที่สุด เขาได้เรียนรู้ว่า ความรักและการให้อภัย สามารถเปลี่ยนความเศร้าให้กลายเป็นแสงสว่าง ที่ไม่เคยดับลงในหัวใจของคนที่ยังมีชีวิต และที่นี่ ในบ้านหลังเล็กที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม ชายชราก็ได้พบความสงบอย่างแท้จริง พร้อมกับครอบครัวที่เขาไม่เคยคิดว่าจะมีอีกครั้งค่ำคืนหนึ่ง ไฟในบ้านส่องสว่างอุ่นใจ ชายชรานั่งอยู่กลางครอบครัว ล้อมรอบด้วยเสียงหัวเราะและความรัก เขายิ้มอย่างสงบ รู้ว่าในที่สุด เขาได้กลับมาสู่ที่ที่เรียกว่าบ้านจริง หาหะ เสียงนกร้องเพลงในคืนเงียบสงัด เป็นเสียงสัญญาว่า ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่ ความรักจะคงอยู่ไม่เสื่อมคลาย และชีวิตของเขา จะถูกจารึกไว้ด้วยความหวัง ความอภัย และการเริ่มต้นใหม่ ภายใต้ท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ ชายชราปิดตาลงอย่างสบายใจ พร้อมกับหัวใจที่เต็มเปี่ยมด้วยความสงบ และความสุขที่แท้จริง